วัยหนึ่งร้อยสองปีมาแล้วเช้าวันนี้มาแต่เช้าเหมือนกันค่ะ
โอ้นี่ อ่า
มาช่วยผู้สูงอายุกับเด็กๆช่วยได้หลายคนเลยคุณผู้ชมลองดูหน่อย นี่ค่ะพี่แท็กนี่วันนี้มากับปอเต็กตึงนะคะมาช่วยอพยพประชาชนผู้ประสบภัยเป็นคุณตาผู้สูงอายุอะค่ะ
อ่า
ชุมชนไม้ลุงขนนี่แหละพี่อุ๋ย
นี่คุณแท็ก
ย่านนี้ทั้งนั้นเลยตอนนี้อยู่ซอยสี่นะคะ
คุณแท็กพรัญยู คุณแท็กพระรันยูนี่ก็เป็นหนึ่งในดาราจิตอาสาท่านหนึ่งนะ
ใช่ก็จะเห็นว่าพี่แท็กเขาออกมาช่วยเหลืออยู่บ่อยๆในหลายๆเคสเหมือนกัน
อืม ครับ
ชุมชนตรงนี้เนี่ยเขาบอกบางจุดน้ำยังท่วมสูงอยู่เลยก็เลยเนี่ยค่ะต้องอุ้มออกมาอย่างทุลักทุเลนะคะกว่าจะพาออกไปได้อะแต่ก็สุดท้ายก็ปลอดภัยแล้วก็มีคลิปที่พี่แท็กเนี่ยเข้าไปอุ้มช่วยเหลือเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุประมาณสามขวบเองออกมาจากบ้านพักในพื้นที่ชุมชนไม้ลุงขนซอยสี่เหมือนกันนี่ ต้องอุ้มมา
อืม
น้องก็คงตกใจเหมือนกันแหละค่ะเพราะว่าน้องกับแม่เนี่ยติดอยู่ในบ้านมาสามวันแล้วแล้วน้องถูกยุงกัดผื่นเต็มตัวไปหมดเลยพี่อุ๋ย
โอ้ย
ก็นี่ค่ะก็ช่วยออกมาได้นะคะพี่แท็กก็โพสต์ ไอ จี บอกว่าไม่ต้องกลัวนะลูกพวก อาร์ อาร์ มาช่วยค่ะช่วยเด็กแบบนี้แล้วคิดถึงลูกเลย นี่ไง ที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์นะคะ และพี่แท็กก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงไปในซอยถนนเทศบาลหกค่ะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตรงนี้จริงๆน้ำมันไม่สูงนะประมาณแค่หัวเข่าเองแต่ดูน้ำไหลสิคะ คืออย่าได้คิดล้มใช่นะล้มเมื่อไหร่ก็ไหลไปกับน้ำเลยค่ะถึงน้ำจะแบบไม่ได้ลึกมาก ต้องมีการขึงเชือกเป็นแนวยาวสองฝั่งถนนนะคะเพื่อความปลอดภัยกันลื่นกันล้มด้วยเพื่อที่จะให้ผู้ประสบภัยเนี่ยค่อยๆจับเชือกแล้วประคองตัวเองข้ามแบบ ใครจะไปคิดนะพี่ว่าแค่เดินข้ามถนนหน้าบ้านอะ
อ่า
มันจะทุลักทุเลขนาดเนี้ย
น้ำมันแรงฮะ
คือภารกิจนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยค่ะ มีบ้านหลังนึงอ่ะเป็น ผู้สูงอายุเป็นผู้หญิงเป็นคุณยายนะคะคือต้องใช้กู้ต้องใช้กู้ภัยหลายคนค่อยๆประคองแกค่ะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต้องมีคนคอย safety อย่างใกล้ชิดด้วย นอกจากคุณยายแล้วมีเด็กอายุสามขวบด้วย
ครับ
พี่แท็กก็ต้องอุ้มค่ะ อุ้มแล้วก็ค่อยๆเกาะเชือกเดินข้ามกระแสน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยแล้วก็ต้องเอาชูชีพให้น้องใส่เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่า
อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะเราก็ไม่เสี่ยงไว้ก่อน
อืม
มีช่วงหนึ่งต้องเอาผู้สูงอายุนั่งเรือยางออกมาแล้วโอ้โหน้ำมาแรงแบบดูดิคะ
โอ้โห
คือต้องใช้ทั้งแรงคนใช้ทั้งแรงเชือกใช้ทั้งแรงดึงคือทำทุกอย่าง แต่ก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยนะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีผู้ประสบภัยที่เป็นผู้ป่วยหญิงหมดแรงเป็นลมแขนขาอ่อนแรงเดินไม่ไหวค่ะก็ต้องหามขึ้นเปลนอนแล้วส่งไม้ต่อกันเพื่อนำไปลงเรือเล็ก แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล คาดว่าก็น่าจะอดข้าวอดน้ำอยู่เหมือนกันนะติดอยู่ในบ้านนะนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะโอ้ภารกิจนี้คือ แทบไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยนะ นี่ค่ะก็ช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยทุกรายเลยนะคะพี่ทักษ์บอกว่าในชุมชนซอยเทศบาลหกยังมีชาวบ้านติดอยู่ในบ้านอีกหลายคนเลยอย่างที่บอกว่าระดับน้ำในพื้นที่อำเภอแม่สายมันลดลงไปเยอะแล้วอ่ะแต่น้ำมันไหลแรงมากค่ะออกมาเองไม่ได้อันตรายและยิ่งถ้าแบบบางคนไม่มีเสื้อชูชีพอะค่ะ
ครับ ครับ
ล้มๆไปเนี่ยโดนกระแสน้ำพัดไปต่อให้น้ำแค่เข่าก็จมได้นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยทยอยช่วยเหลือกันเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเด็กเล็กผู้ป่วยผู้สูงอายุอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ มีท่านผู้ชมส่งข้อมูลมาทาง YouTube Live นะฮะที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย เอ่อ คุณออมสินหันษานะบอกฝากประชาสัมพันธ์ บอกว่าจุดนี้เป็นจุดต้นน้ำแม่กก ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยชาวบ้านโซนบ้านรวมมิตรวงเล็บปางช้าง
บ้านรวมมิตร
วงเล็บปางช้างและบ้านแคววัวดำวงเล็บที่เลยไปอีกหกกิโลเมตร
บ้าน
ตำบลแม่ยาวอำเภอเมือง
วัวดำ
จังหวัดเชียงราย แสดงว่านี่ฝั่งแม่น้ำแม่กกเพราะเขาอยู่บอกอยู่ต้นน้ำแม่กก
อืม
นะฮะ อยู่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะโดยเฉพาะบ้านแคววัวดำหนักมากๆครับน้ำสูงสิบเมตรได้แล้ว
ค่ะ ฮะ สิบเมตรเหรอคะ
โอ้ วันนี้ที่คุณออมสินหันษาให้ข้อมูลมานะ
คือจำได้ว่าแถวบ้านแควัวดำเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยคือช่วงวันแรกๆที่เรารายงานกันว่าน้ำเนี่ยซัดมาแรงมากจนสะพานขาด
ยังไงเดี๋ยว อ่า
แล้วก็ถนนเนี่ยถูกตัดขาดแต่ว่าสิบเมตรเลยเหรอคะ
นี่เขาบอกเป็นจุดต้นน้ำแม่กกนะฮะเอายังไงเดี๋ยวผมประสานข้อมูลส่งต่อให้ก็แล้วกันนะครับ หลายที่ก็ส่งข้อมูลกันมาเยอะเลยนะผมผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้อย่างหนึ่งคือบางทีผมเห็น ในหลายๆที่เวลาที่ เขาติดตามข่าวสารกันหรือว่าเห็นข้อมูลข่าวสารต่างๆกันเนี่ย แล้วพูดถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่บางจุดผมเองก็ไม่ค่อยสบายใจ